สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาทำการลง Windows ใหม่ โน้ตบุ๊กมันขึ้นจอฟ้า เข้า Windows ไม่ได้ เดี๋ยวเราลองไปทำกันดูนะครับ
พอเวลาเปิดเครื่องมันจะขึ้นจอฟ้า ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาลง Windows ใหม่กัน สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีแฟลชไดรฟ์ที่มี Windows อยู่ วิธีทำก็ให้เอาแฟลชไดรฟ์เสียบไว้กับคอม พอเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็ทำการเปิดเครื่อง แล้วก็มากดปุ่ม ESC เพื่อเข้าสู่โหมด BIOS เพื่อเลือกเป็น USB Drive เพื่อจะลง Windows ใหม่ ให้เพื่อนๆกดลูกศรลงไปที่ไดรฟ์ที่จะลง Windows ใหม่ แล้วก็กด Enter อันนี้โน้ตบุ๊กแต่ละยี่ห้อเข้า BIOS ไม่เหมือนกัน ให้เพื่อนๆศึกษาตามคู่มือก่อนนะครับ พอเข้ามาหน้านี้ก็กดเป็นค่า default ของระบบที่ให้มาเลย กด Install ถ้ามาหน้านี้ใครไม่มี Key Windows ก็กด I don't have a product key ครับ ตรงนี้ก็เลือก Windows ที่จะลงได้เลยครับ เลือกเสร็จแล้วกดไปที่ Next ได้เลย ติ๊กถูก หลังจากนั้นกด Next ตรงนี้ให้เราตั้งค่าเองนะครับ มาที่ Custom แล้วก็ให้เลือกไดรฟ์ที่เราจะลง Windows นะครับ โดยปกติแล้วให้เราสังเกตไปที่ Type นะครับ ไดรฟ์ไหนที่เป็น System เนี่ย แล้วให้กด Format ก่อนทำการลง Windows ใหม่ทุกครั้งนะครับ ข้อมูลจะไม่หายครับ นอกจากท่านจะเก็บข้อมูลไว้ในไดรฟ์ C หลังจากทำการ Format เสร็จ ท่านก็ทำการกด Next ไปได้เลยเหลือก็เป็นการรอจนติดตั้งเสร็จก็ทำการ
ที่
Restart ตัวมันเอง ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ รอสักพักหนึ่งเราก็จะมาเจอหน้าแบบนี้ครับ ให้เราเลือกค่าตาม default ตามที่เขาให้มาเลยนะครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็น United States ให้เราเลือกตรงนี้แล้วก็กด Yes เลยครับ อันนี้ก็เลือกเป็น US กด Yes ครับ ตรงนี้เลือกเป็น Skip ตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็กด Next เลยครับ ในตรงนี้ก็จะให้ใส่ Account ที่เป็นตัว Microsoft เองนะครับ เราก็ใส่ Username และ Password ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการใส่ Username Password เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้าต่างตัวนี้คือการตั้งค่ารหัสในการเข้าใช้คอมพิวเตอร์ของเรา ถ้าหากเราไม่ต้องการเราสามารถลบได้ทีหลังนั่นเอง ต่อจากนี้ก็ติ๊กตามผมได้เลยครับ ถ้าหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อย